สวัสดีจ้าพี่น้อง กับข้าวแลงมื้อนี้จ้า อ๋อปลาจ้าอ๋อปลาสดๆจากแม่น้ำ อาจารย์เจริญเพิ่นให้มาจ้า อัน บ่รู้บ้านอื่นเพิ่นเอิ้นอิหยังเด้อจ้าบ้านแอดมินเอิ้นอ๋อปลา วิธีเฮ็ดก็คือตำกระเทียมใส่ตะไคร้ใส่พริกใส่หอมแดงจ้า แล้วก็เอาปลาใส่หม้อ เหยาะน้ำ ปรุงรสด้วยรสดีชูรสเกลือนิดหน่อยจ้า พอใกล้สิสุกแล้วเราก็ค่อยสิใส่อั่น ผักอีตู่จ้า ภาษาไทยเอิ้นใบแมงลักนั่นล่ะจ้า นี่ล่ะจ้าอ๋อปลา บ้านแอดมินเอิ้น บางบ้านอาจสิเอิ้นหมกปลาจ้าใส่น้ำเอาเจาะจ้าพอได้จ้ำจ้า สุกแล้วเราก็ใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่กับต้นหอมจ้าพี่น้อง เรียบร้อยจ้ากับข้าวแลงนี่จ้า มาเด้อจ้ากินข้าวกับออปลานำกัน